สวัสดีชาวสวนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Stardew Valley กันอีกครั้งนะคะ และ part นี้เนี่ยเรามีงานเทศกาล luau นะคะ ซึ่งจัดขึ้นตรงบริเวณริมชายหาดนะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด ของฤดูร้อนนะคะ และตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยต่างเตรียมพร้อมไปงาน luau กันมากเลยนะคะ สิ่งสำคัญก่อนที่เราจะไปงานนี้เราต้องมีวัตถุดิบคุณภาพดีนะคะ เพราะเราเนี่ยจะต้องทำการปรุง เห็นหม้อที่อยู่ตรงกลางไหม เราจะต้องทำการปรุงส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้มันเข้ากัน อันนี้น่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ รู้สึกประทับใจที่ได้มาเมืองนี้นะคะ และบรรยากาศภายในงานนะคะก็มีนี่มีฟลอร์เต้นอยู่ตรงนี้นะคะ คึกคักกันมากเลยนะคะ แล้วก็มีนี่มีอาหารจัดเรียงเยอะแยะไปหมดเลย รวมถึงมีหมูหันอยู่ตรงนี้ด้วย สวัสดีค่ะคุณลุงอะไรนะวันนี้รับบทเป็นคนปิ้งหมูใช่ไหมคะ ไม่ได้เข้าป่าเนาะปิ้งไก่อะไรอย่างนี้ <laughs> โอ้โห ไม่ใช่ค่ะ เอ้า สะพานเราทำการซ่อมแล้วนี่ทำไมอยู่ๆก็ขาดล่ะ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงนะ ตอนนี้เราขอ เอ่อพูดคุยกับคนภายในงานก่อนนะคะ ว่าเออรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่ได้ เอ่อมามีส่วนร่วมในการปรุงอาหารในครั้งนี้นะคะ ป้ามาเนียปรุงอะไรอะคะ หอมมากๆเลยอะค่ะ แล้วคุณป้าเขาบอกว่าถ้าคุณซื้ออะไรบางอย่างแล้วก็สามารถนำไปใส่ลงในหม้อซุปนี้ได้เลยนะ แล้วเราจะใส่อะไรได้อะ อู้ นี่เรามีวัตถุดิบคุณภาพดีก็คือนี่นมแกะไซส์ L นะคะ ไม่ใช่นมแกะนมแพะไซส์ L นะคะ ใส่ลงไปในนี้เรียบร้อยแล้วแล้วน้ำซุปของเราเนี่ยจะรสชาติเป็นยังไง ต้องเป็นรสชาติที่ดีมากๆแน่เลย คุณลุงเลวิส สวัสดีค่ะ อ่า เขาก็พูดแบบทำนองเดียวกับ กับคุณป้ามาเนียเลยนะคะ แล้วสวัสดีค่ะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เราขอเริ่มงานเทศกาลนี้กันเลยนะคะ Let's start ค่ะ โอ้โหโห สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่งาน luau นะคะ แล้วก็เป็นเป็นอีกครั้งนะคะ ที่มีนายกรัฐมนตรีมาเยี่ยมเรานะ เอ่อ และลุงเชื่อว่าทุกคนเนี่ยใส่ส่วนผสมคุณภาพดีนะคะ ลงในหม้อซุปในปีนี้หวังว่าท่านรัฐมนตรีของเราเนี่ยจะไม่เสียใจที่มาเยี่ยมหุบเขาของเราแห่งนี้นะ หุบเขาอะไรละหมู่บ้าน เอ่อ คุณนายกรัฐมนตรี อ่า คุณต้องการที่จะชิมซุปหม้อนี้หรือยังน่ะ แน่นอน ฉันเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอเทศกาลนี้มาทั้งปีเลยล่ะ ชึบ อืม นี่มันรสชาติอะไรกันเนี่ย จุดๆๆ ฮึ เฮ้ย Oh my goodness นี่มันเป็นซุปที่ดีมากๆจริงๆ โอ้ ตัวสั่นเลยนะคะ โอ้ ซดไม่หยุดเลยนะคะ อ่า แล้วลุงเลวิสเราก็ทำการซดเหมือนกัน แล้วเขาก็บอกว่า อืม ถูกของคุณนะ มันอร่อยมากๆเลย โห อืม มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก ทุกคนต้องการชิมมันไหม โห นายกรัฐมนตรีเราเนี่ยชิมไม่หยุดเลย แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ซุปปอนี้เนี่ยเป็นซุปที่ โอ้ย อร่อยมากๆเลย แล้วก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ ถามว่าเราได้อะไรจากซุปนี้ ไม่ได้ แต่เราได้ความประทับใจของคนภายในเมืองนะคะ โอ้ ว่าซุปนี้เนี่ยมีวัตถุดิบคุณภาพดีลงในหม้อนะ มันสามารถทำให้คนที่ต่างบ้านต่างเมืองมากิน แล้วก็ไม่เสียแรงเปล่าที่ได้รสชาติที่ดีกลับบ้านไปเนาะ โอเค แล้วตอนนี้เราก็มานอนกันดีกว่านะ สามีเราเนี่ยนอนก่อนเพื่อนเลย ไม่ ไม่ตามเลยนะ ไม่ ไม่พร้อมนอนด้วยเลยงอนแล้ว โอเค นอนกัน วันนี้เป็นวันศุกร์ มันจะมีรถเข็นนะคะ รถเข็นเนี่ยจะมาทุกวันศุกร์เลย อยู่บริเวณป่าด้านล่างนะคะ วันนี้เราจะไปหาเขากัน และเหมือนฝนนะ ก็จะตกทุกวันศุกร์เลยนะ อ่ะ แล้วเรามาดูพยากรณ์อากาศว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไง พรุ่งนี้ก็ฝนตกอีกเหรอ แล้ว อู้ โชคดีมากเลย เนี่ย ด้วยความที่วันศุกร์อ่ะชอบมีฝนตกแล้วใช่ไหม แล้วดวงอ่ะมันชอบดี ทุกวันศุกร์เลยไม่รู้เป็นไรลองสังเกตดู คือมันจะให้เราอ่ะออกไปหาแร่หาอะไรโดย โดยที่ประมาณว่าลืมสิ่งอื่นอ่ะ โอ้ ว่าพี่เอ้ย รถเข็นมาขายอยู่ข้างล่างอ่ะ มันทำให้เราลืมแล้วลืมที่จะไปตรงนั้นอ่ะนะ มันเบนความสนใจของผู้เล่นน่ะ เฮ้ย แล้วก็มีคุณลุงเลวิสนะคะ เขาเนี่ยมอบสูตรอาหารคือสปาเกตตี้ให้เรานะ อุ๊ย ขอบคุณคุณลุงมากๆ เอ้ย มีจดหมายจากแฟนคลับส่งมาอีกเหรอ แล้วคุณลุงวอลลี่นะคะ เขาก็ได้ส่งเมนูใหม่คือฟิสตูมาให้เรานะ โอเค วันนี้เราจะไม่ออกไปไหนนะคะ แต่เรามีภารกิจนะคะ ก็คือไปหา อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ร้านค้าพเนจรที่อยู่ด้านล่างเขาจะมาทุกวันศุกร์ แล้วก็ ไปเปิดประตูลับนะคะ เป็นประตูท่อน้ำที่อยู่บริเวณป่าด้านล่างนะคะ ซึ่งเราได้มาจากการที่เราเนี่ยไปบริจาคของนะคะ ของพวกฟอสซิลหรือว่าอะไรเก่าๆในพิพิธภัณฑ์นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็คือเจ้าของพิพิธภัณฑ์ก็จะนำกุญแจลับมาให้เรานะคะ คือที่จริงๆเราได้กุญแจนี้มานานมานานมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปไขความลับข้างล่างกันว่า เออ ในข้างล่างนั้นมันมีความลับอะไรซ่อนอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเดินหาท่อน้ำ ซึ่งอยู่ในบริเวณป่าด้านล่างนะคะ แล้วเราไม่ลืมที่จะแวะมาตรงนี้นี่ไง คนขายของพเนจร สิ่งที่เราอยากได้นั่นก็คือเมล็ดนะคะ นี่ rare seed โอ้โห เหมาะเจาะพอดีเลย rare seed เดี๋ยวเราเนี่ยจะซื้อไปประมาณสัก สักกี่อันดี สัก อ่า ห้าพัน ห้า อุ้ย ซื้อได้แค่อันเดียวเอง โอ้โห โอเค นอกนั้นเนี่ยก็มี โอ้ ขายก็ค่อนข้างที่จะแพงมากเลยนะคะ อืม ไม่มีอะไรที่น่าสนใจ โอเค แต่สิ่งที่เราเนี่ยต้องการคือนี่ rare seed rare seed เนี่ยสามารถเอาไปให้รูปปั้นที่อยู่ในป่าลึกนะคะ ซึ่งพอเราเอาผลของ rare seed เนี่ยไปแลกเปลี่ยนกับรูปปั้นแล้วนะคะ และรูปปั้นเนี่ยก็จะให้ star drop ให้เรานะคะ ตอนนั้นเราไม่รู้นะคะว่าเฮ้ยมันนึกว่ามันใช้ผลไม้อะไรก็ได้ แต่จริงๆมันไม่ได้ มันต้องเป็น rare seed เท่านั้นนะคะ โอเค เราเดินทางมาดูด้านล่างก่อน เฮ้ย ร้านหนูนะคะ เอ้า มันไม่ใช่ตรงนี้นี่นา เดินมาผิดทางแน่เลยและตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาบริเวณปากทางเข้าของท่อน้ำที่เป็นอันแสนลึกลับน่ากลัวนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าคุณเนี่ยได้เปิดกุญแจเข้าสู่ท่อลึกลับแห่งนี้ โอ้โห ดูสิสิ่งสกปรกนั่นมันทั้งเหม็นแล้วมันก็ ทั้งอับนะคะ กลิ่นเนี่ยตลบอบอวน หู อันนี้เข้าได้ไหม ฮ่า นี่ฉันโดนอะไรเนี่ย แล้วอันนี้มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ เขาบอกว่ารูปปั้นเนี่ยที่มีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง status นะคะ ความสามารถเราได้ หู มันก็คือความสามารถตรงนี้นะหรือ เดี๋ยวก่อนนะ ไหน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  อันนี้นะคะ นี่มันจะมีตรงนี้นะคะ มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ใช้เงินแก้ปัญหาคือหนึ่งหมื่นบาท <laughs> โอ้ และตรงนี้เนี่ยเรามีเจ้าเงาอะไรไหนน่ากลัวจังเลย สวัสดีเธอชื่ออะไรอ่ะ โคบัสเหรอ เฮ้ย เจ้ามนุษย์มาเยี่ยมชมที่นี่เหรอ มันนานมาแล้วนะที่ไม่ได้เจอมนุษย์อย่างพวกเจ้าน่ะ ขอแนะนำตัวก่อนนะ ข้าชื่อโคบัส เป็นพ่อค้าที่ขายของที่แปลกแล้วก็ไม่เคยมีใครขายมาก่อนนะ ฮะ มีอะไร โอ้ เขาขายของที่ไม่เคยมีพ่อค้าที่ไหนขายได้นะคะ โอ้ แล้วเขาก็ขาย Star Drop ด้วยทุกคนโหถ้ามีตังเนี่ย เราก็จะซื้อแต่ว่าตังสามหมื่นเนี่ย เดี๋ยวเราขอไปพัฒนาเล้า อัปเกรดเป็นเล้าหมูก่อนนะคะ เฮ้ย แล้วเราก็มี คาถาอ๋อ สุดยอด อันนี้คืออะไรอ่ะ อืม เป็นของที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ เฮ้ย ไข่หรอ ไข่เอาไปทำอะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยกลับมาหานายอีกรอบนะ ถ้าเรามีตังพอน่ะ โอ้ สองล้านเลย เฮ้ย แล้วที่นี่มันก็เป็นสถานที่ตกปลาเหรอ เดี๋ยวดูซิ ขอลองตกซิว่าจะสามารถตกปลาอะไรได้บ้างในที่ที่แห่งนี้นะ เฮ้ย ฉันตกปลาได้ด้วยเหรอ ปลามันสามารถ หายใจในน้ำที่สกปรกนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ Amazing มาก โอ้ ก็ทั่วไป โอเค คืนกำไร หลังจากที่เรา ลองตกเนี่ยก็ได้เป็นเนี่ย <laughs> ได้แค่นี้มาแล้วอยากรู้ว่า เอ้ย เราเข้านี้ไม่ได้โอ้ โอเค มันบล็อกเรานะคะ แล้วเหมือน กับว่าจะมีบันไดตรงนี้ บันได เฮ้ย โอ้ มันทะลุตรงนี้ได้ด้วยเหรอ แล้วเราสามารถลงไปได้ โอ้โห เป็นทางลับนะคะ อืม เหมือนกับ พ่อค้าสายมืดนะนี่ มาถึงเอ้ย ลัดมา มาหาพ่อค้านะ ในตลาดมืด สายมืดอะไร พ่อค้าในตลาดมืด <laughs> โอเค แล้วเราก็มีภารกิจอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือการอัปเกรดนี่ จอบนะคะ ขุดดินให้เป็น เลี่ยมทอง <laughs> เพราะว่าเหลืออันเดียวเนี่ยที่ยังไม่ได้อัปเกรดเป็น ของที่ทำมาจากทองนะคะ โอ้ แล้วเราเนี่ยก่อนหน้านั้นเราได้อัปเกรดถังขยะของเราด้วยนะจ๊ะ อ่ะ มาอัปเกรดต่อเลย โอ้ เราก็มีอันนี้นี่นะที่ยังไม่ได้อัปเกรดด้วย เดี๋ยวเราขออัปเกรดอันนี้ก่อนนะ โอเค อีกสามวันมารับนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปชาวสวนเราต่อไปด้วยนะจ๊ะ เรามาดูกันสิว่าคลิปต่อไปเนี่ยที่เราบอกว่าเราเนี่ยจะอัปเกรดคอกสัตว์แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทำก็คือทำ layout ของสวนเราใหม่นะ มาดูกันสิว่าต่อไปเนี่ยสวนเราจะเป็นยังไงติดตาม รับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ บ๊ายบาย